คอนเสิร์ต Blackpink วันนี้สนุกมากๆเลยค่ะ มีเซอร์ไพรส์หลายอย่างอยู่เหมือนกันนะคะ ทั้งเจ้าของเพลง Liar นะคะ อย่าง CAMILA CABELLO ค่ะ ก็มาร่วมแจมขึ้นโชว์บนคอนเสิร์ตกับพี่จีซูด้วยนะคะ สาวๆก็น่ารักมากๆค่ะ support กันตลอด รวมถึงไดอาน่านะคะ วันนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้กับน้องลิซ่าด้วยค่ะ ก็โบกบงไปเลยสิคะ คนสวยค่ะ เขามาให้กำลังใจกันเนาะ แอล เอ เนี่ยถิ่นคนดังนะคะ มีคนดังๆเยอะมากเลยค่ะที่มา มีทั้งเซมิแอนเฮสนะคะ เพื่อนสนิทของโรเซ่กับเจนนี่ก็มาด้วย แล้วก็มีคุณพี่โฮยอนค่ะ จาก Squid Game นะคะ ก็มาร่วมแจมด้วยนะคะ คนดูเนี่ยเยอะมากๆค่ะ ฮอลของเขาก็ดีนะคะ แถมวันนี้เนี่ยชอบมากๆเลยเนาะ น้องลิซ่าค่ะ เธอเปลี่ยนชุดเปลี่ยนลุคนะหลายลุคเลยค่ะ มีทั้งเสื้อสีแดงนะคะ แล้วก็มีที่เป็นกางเกงขายาว แต่แอบมีแวบใจหายอยู่นิดนึงนะคะ ตอนเป็นรอบ sound check ค่ะ น้องลิซ่าค่ะ เธอลื่นนะคะ เห็นน้องลิซ่าเนี่ยแบบว่าตกใจอยู่เหมือนกันเนาะ ใจหายแวบเลยอะไรแบบนี้นะคะ คุณผู้ชม โถคนสวยค่ะ ขวัญเอ้ยขวัญมานะคะ แล้วก็วันนี้ยายเกียวก็ซ่าค่ะ แต่งตัวน่ารักนะผูกโบนะคะ แต่ว่าท่าเต้นของเธอนั้นต้องบอกว่าเปรี้ยวจี๊ดกันเลยทีเดียวเนาะ โรเซ่ก็สวยค่ะ เธอเต้นอย่างสนุกสนานนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยอันนี้แล้วกันนะคะ น้องแชงเนี่ยเชียร์ลิซ่าใหญ่เลยนะคะ ให้เต้นค่ะ แล้วลิซ่าเธอก็เต้นดุกดิกมากๆเลยนะคะ เห็นแล้วนี่อยากตีก้นเด็กซนๆคนนี้จังเลยเนาะอ่ะแอดก็เอาเก็บตกโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ เล็กๆน้อยๆค่ะ จากคอนเสิร์ตบอนพิงใน แอล เอ วันแรกมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า